สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนล นะครับวันนี้จะ รดน้ำดำหัวยายกับตา แล้วก็จะให้น้องเพลงไปร่วมด้วย คารวะขออโหสิกรรม
เอาน้ำมาลองหรอก
วันนี้ครูต้อมก็ดึง เหล็ก ลมพายุไปก็ดึงคืนเอารถอีโก้งดึงแล้วก็ออกเชื่อม
ได้ส้มเลย
หลังคา
เยอะเลย
อ๋อ
ข้างใน ยังมาทันได้ล้างเลยค่ะ
เสือภูเขา <laughs> รถรถเสือภูเขา อันนี้รถเสือภูเขานะครับดึงไว้
เดี๋ยวไปถ่าย
ดึงไว้เพราะว่าลมพายุกระหน่ำเมื่อวันที่สิบสาม ดึงให้เหล็กเขาคืนมาแล้วก็เชื่อม ผลกระทบกันเยอะแยะนะครับน้อยบ้าง เยอะบ้างแต่ละฟาร์ม โดนพายุถล่ม
เอ๊ะวันนี้พวกไอ้เอิมไปไหนกันวะ
ก็กันนัวจะตายกำลังเมากันนัวกันเปิดเพลงอัน
อ้น ในเพลงลุกมาให้นะ
เปิดเพลงใส่แล้วกันเต้นกันเบิดนี้
อ่าเพลงลุกมา
เป็น
ขอเข้ามาขอพร
มา
ป้ากับลุง
เร็ว
อัน แบบว่าอะไรนะขมาหนักกับไหว้ทีเออกราบเท้าไปแล้วเมื่อคืน
เหรอ
แม่เนี่ย
เออ
เห็นมะลิอยู่หันไปไหว้ไหว้ไข่
อ่ะบรู้วะใครซื้อมา
เออ จักเห็นอยู่นะ
มาปะ ปะมีนั่งพี่ลุงเจียนนั่งพี่
เอามาไหมล่ะ
โอ้อยากไหว้น้ำจังเลยเด้
มา ไปเอา กูเห็นอยู่เขามาไหว้ไข่แล้ว
เอายัง เอาเขาเอามาไหว้ใครไม่รู้ของใครอะ
ของใคร
อะไร
อะยัง
ดอกมะลิเหรอ
พวงมาลัยหรือ
ทานเอวฮะ
พวงมาลัย
แอล
ดอกมะลิเป็น
หรือ
แอล
พวงนะ
พวกไอ้วันนาเขามาจะมาไหว้ตากับยายมั้ง
เออแล้วมันลืมบ่เมาแล้ว
สงสัย
เอามาเอามาแทนกันอันได้บอกในคลิป
กูว่าไม่ยาก
<laughs> วันนี้วันสงกรานต์วันที่สิบห้าเอ่อวันที่สิบหก
ไอ้พวงมาลัยนี่ของใคร
สิบหก เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
ของใครนะ
บ่แม่น บ่แม่นว่าแม่นบ่
เอามาทำท่าก่อน
บ่แม่เขาจะไหว้ที่หลังบ่อย่าไปยุ่งเขาสนะแม่นบ่ถามเขาดู
เออสงสัยเออ อย่าไป
เออเอาไว้ก่อน
เอาไว้เถอะ
บ่แม่นของเฮาจะคือ
ไม่รู้มันจะมาไหว้ใครก็ไม่รู้
เออเราไหว้ได้
เมาแล้วแหละ
บ่แม่นมันเมาแล้วมันลืมชื่อวะ
ไม่รู้จะไหว้ใคร
สาธุเด้อปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาเนาะ
เอามือใส่
เออน้องนุงกา บางทีก็พลาดพลั้งไปด้วย วจีกรรมมโนกรรม บ่ได้ตั้งใจก็ดีหรือตั้งใจก็ดีขออโหสิกรรมอย่าให้น้องนุ่ง
เนี่ย ไออ้อมันใส่ไว้ในนี้ให้อะ
มีบาปมีกรรมเนาะแล้วก็มาขอพรป้ากับลุงเปรียบเสมือน
เออ
เป็นลมโพลมใจให้น้องให้
ขอให้ร่ำ
เอามา
นุ่งให้ลูกให้หลาน
ขอให้ร่ำให้รวยคิดที่
ได้เออ
ของแกก็มีนะอีกใบหนึ่งสี่เก้าหนึ่งอะ
ยังขอให้สมความปรารถนา ขอให้ร่ำให้รวยขอให้มีเงินมีทอง ไหลมาเทมาเด้อ
ซื้อหวยกี่ใบเนี่ย เอาไม่รู้แก
สาธุปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาน้องนุ่งก็มาขอเข้ามาป้านีเปรียบเสมือนแม่คนหนึ่ง
นะ นะ เออ เออ
ก็ขอให้ป้านีมีสุขภาพแข็งแรงเด้ออย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเป็นอันดับแรก
หน้าจอแตกไอ้อันนั้นอะไรวะ
ต่อไปก็มีความสุขเนาะ
อืม
ค่า
เป็นลมโพลมใสให้น้องให้นุ่งตลอดไปอาสา
สา สาธุเออุ
สาธ
ให้เป็นลมโพลมไทรของน้องคือกันและน้องนุ่งลูกหลาน ให้ มีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ที่คุยกับหนิงไงเมื่อกี้หนิงบอกว่า
เหตุหยังก็ให้ได้ให้ดีค้าขายก็ไหลมาเทมาเด้อเงินทองสาธุ
เวลานั้นเราถ่ายรูปตัวนี้เนี่ย ตัวนี้กดไประวังเบิ่งตัวนี้
แล้วมันไปไหนวะล่ะเฮีย
ก็กี่ ได้นาทีนะ
โอ้เต็มป่า
เนาะลุงเจียนเอ้ยสงกรานต์ที่ปีใหม่ของคนไทยที่ประเพณีก็คือคารวะเคารพ และก็ขออโหสิกรรมจาก ลุงเจียนบางทีด้วยวาจาความคิดได้ อย่างแน่บางทีอาจจะละลาบละล่วงก็ขออโหสิกรรม แล้วก็ขออวยพรให้มีอายุมั่นขวัญยืนตุ้มลูกตุ้มเต้าไปจน อายุยืนยาวขนาดสุขภาพแข็งแรงนะอ่ะ อโหสิกรรมน้ำเวลาผิดพลาดขอให้
ขอให้ร่ำให้รวย มีโชคมีลาภ
ขอให้ร่ำให้รวย
นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อ
สาธุ
ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ขอให้เฮงเฮงตลอดปี จ้ะ
อ๋ออันนี้ก็อันนี้ก็เปรียบเสมือน
สาธุ
เอ้าก็ไม่อวยพรอะไรเงี้ยจะอวยพรให้ไง
แม่คนหนึ่ง เวลามีหยังก็ห่วงลูกห่วงน้องห่วงนุ่ง
ขอให้เฮงเฮงรวย
ตุ้มน้องตุ้มนุ่ง
อืม
รวย
เหมือนกัน
ลูกหลานทุกคน
มั่งมีสีสุข
กับลูกหลานทุกคน
อันนี้ก็
ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
ก็ร่ำรวยเหมือนกัน
ถือว่ามา
อย่าได้มีความเดือด
ขออโหสิกรรมหมายว่าบางที
อะไรนะ
อืม
พลาดพลั้ง
อย่าได้มี
ด้วยวาจาด้วย
เรื่องให้ทุกข์ร้อนใจ
ความคิดด้วยสายตาหรือหยังก็แล้วแต่
ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
อโหสิกรรมให้กันและกันขอขมามื้อนี้วันสงกรานต์นะ
อืมสาธุ อโหสิให้ทุกอย่างทุกประการนะขับรถไวมันดุกูก็ บอกเศร้าเด้โอ้อยู่เฉยๆปัดนะกูเลยเครียดในใจกูอยู่
อืม
<laughs> กูจะห้ามยัน
เออก็พี่เป็นห่วงอ่ะเข้าใจไหม
กูจะ
พี่เป็นห่วงอ่ะ
<laughs> อยู่เฉยๆบอก
ไปด้วยกันก็เบรกอยู่นั่นเลย
นั่นแหละสมพ่อ สมพ่อว่าอโหสิกรรมนะ
นะดิ ไป นะดิ ไปไปด้วยกันก็
กูนี่ย้ายนี่กูเป็นห่วงบ่แม่นหยังหรอกเอาโหสิให้ทุกคนทุกคนนะ
อ่าแล้วมา อ่ารดน้ำ ตากับยายหน่อยเร็ว
ไปด้วยกันก็เบรกอยู่นั่นแหละยายอ่ะ
น้องนุ่ง
แล้วเมื่อคืน
เนาะนี่คนละแบงค์
อืม
โอ้ก็เหยียบเต็มที่นะ
สาธุให้รวยๆเป็นมหาเศรษฐีไวๆ
อันที่แยกเบี้ยเบี้ยกันไงล็อกอันโต๊ะก็ยังไม่เสร็จ
อืม อ่ะอันนี้คือ
ล้างภาพไปนะ
นะคะ ค่ะ
กะแยก
อวยพร ลุงเจียนป้านีอวยพรในวันสงกรานต์
เอาจับยังเด้
นะครับ
เอา
วันสงกรานต์
เอาเอารูปในหลวงออก
เอา
อืม
เราจะต้องซื้อเอาเลขมาเลขท้ายมาซื้อหวยสักหน่อย
เด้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  แบแบแบนี่กู
เอา
เอารูปในหลวงมาทางนอก
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
เออยังไงก็ได้หรอก เลขท้ายอะไรบ้างอะจะได้ไปซื้อหวย
อ่าได้ละ อ่าอันนี้คือ
ไอ้ฝนคือบ่มาล่ะ
เอ่อเล็กๆน้อยๆจากกิจกรรมวันสงกรานต์
หนึ่งสี่หนึ่งอันเนี้ย
นะครับวันสงกรานต์ลูกเต้าก็ได้มีความสุขความเจริญ
ได้อีกอันนึงอะไรอะ
เอาไม่ยังตา
น้องนุ่งก็มีความสุขความเจริญ
เลขอะไรล่ะ
นะครับ
ได้อีกอันนึงอะไร
อะไร
เลขท้ายอะเลขท้ายอะ
ปากกาแดง
วันนี้วันนี้วันหวยออกด้วยนะครับ
เออวันหวยออกด้วย
นี่
ถ้าใครดวงดีโชคดีก็
บอกแกใครเป็นเจ้าของพวงมาลัยรีบมาไหว้เด้อกูหมดสิทธิ์เด้อ
<laughs>
ห้าห้าสี่
ห้าสี่อ่า
ไม่สามตัวดิ
สามตัวท้ายหรือหลัง
ท้าย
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 สามตัว
อะไรสองห้าสี่
ไม่ยัง
สองห้าสี่
เออเลขสวย
เอาอีกดู
เลขเลขอาพีถูกปีไหนไม่รู้ห้าหมื่นกว่า
สองห้า สองห้าห้าไม่ใช่หรือเออสองห้าสี่
สองห้าสี่
สองห้าสี่เลขสวยอยู่
ของปนียังก็เอาหนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
สองห้าสี่
สองห้าสี่จะหาบเด้อ
หมากแบบไหน
อาบในวันเสาร์
เออเสาอ่ะ
เออเอาก็หนึ่งสี่หนึ่งนี่ไง
หาบแบบไหนอีก
อืมดูดิลุกหรือเปล่า ลุกไหม
แม่ไปไหนแล้ว
โอ้ยอันนี้เขาฉลองกันเมื่อคืนดึกมาก ดึกประมาณน่าจะเที่ยงคืนเมื่อคืน เมื่อเที่ยงคืนเลยละเมื่อคืนแบบเล่นดึกมาก
คนงานเท่าไหร่
เลยนอนดึก
เขาจะเดินเหยียบอะไร
พาน
โน่นโน่นตาถ่ายรูปด้วย
พานมานี่เร็วมาเอาตังวันสงกรานต์ก่อนมา
รูปหน่อย ตาสัมภาษณ์หน่อยอ่าเนี่ย
อ๋อ <laughs> อายืนตรงโน้นเป็นนางแบบข้างหน้าโน้น อาปิวมา ปิว
มามาถ่ายแบบกับพี่ปิวนี่มา
เอา เอาปิวจับ จับ เอา เอาเอามองกล้องด้วยมา
มองกล้องมอง
เร็ว
เฮ
กล้องเออ
รับตัง
้
เว้ยอันนี้ก็เจ็บยุ่งจัง เอายืนขึ้นยืน
ตันตาล ยืนขึ้นลูกจ้าทำไงทำสวยๆไง
ยืน
สวยๆก่อนทำสวย
ยืนก่อนจ้าก่อน
จ้าก่อน เอามองกล้องมองกล้อง
ๆว่าจ้ามองกล้องนู่น
มองกล้องก่อน
มองหาพี่ปิว
มา จ้า
เอามองกล้องยิ้มยิ้ม
มองกล้อง เออเออ
เออ
ยิ้มสิ
โอ้ย
เอ๊ะ
มาเราไปรูปนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามากินขนม
ขอบคุณครับ
เอาเอาเอา เอาใบเดียว <laughs> เออ
ตื่นยิ้มก็เดี๋ยวนี้ให้
อ่าโอเคได้ อ๋อโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่องทั้งสองช่องนะครับภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลแล้วก็ช่องในดีพรหมประศรี สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี นะครับในวันที่สิบหกนี้นะครับทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ